สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนาเกิดเวลาเกิดอะไรแบบเนี้ยก็ไปดูได้สำหรับคนที่เกิดช่วง สิบเจ็ด ตุลานะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็มาดูกันว่าชาวตุลเดือนนี้เดือนพฤษภาที่เนี่ยถึงเนี่ยเราจะต้องดำเนินชีวิตไปอะไรยังไง แล้วก็ มันเป็นแนวทางนะคะ ใครเชื่อก็ทำตาม ใครไม่เชื่อก็ผ่านไปก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเข้ามาดูแล้วยังไงก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในเพจแล้วก็ใน channel ของเรานะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ยชาวตุลมีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้าง
อ่ามาจากลัคนาราศีตุลเดือนพฤษภาคมนี้เราชาวตาชั่งจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ขอดูหน่อย ชีวิตการเงิน การงาน The Empress ช่วงนี้ก็จะสวยๆค่ะ สวยๆอยู่บ้าน กินแบบอร่อยอร่อยนะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่กดดัน เดือนนี้ออกจะติดขี้เกียจนิดๆ เนาะ มองหาวันหยุดในปฏิทินแล้ว เฮ้ย มีวันหยุดวันไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สิชาวตุล นะ อ่ะ เรื่องการงาน อาจจะมีเกณฑ์จะต้องเดินทางเรื่องการงาน หรือมีเกณฑ์ให้เลือกเกี่ยวกับเรื่องการงานค่อนข้างเยอะ เพราะว่างานเก่าน่าจะรู้สึกว่าเราจะไปไม่ได้ละ ก็เลยอาจจะต้องมองหาทิศทางในการทำงานใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ แล้วก็ใครที่ทำงานประจำเนี่ย ช่วงนี้พึ่งพาเจ้านายอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ รู้สึกนายไม่ค่อยปลื้ม นายจะรู้สึกใช้งานเรามากจนเกินไป เกินกำลัง เกินจำเป็นอะไรแบบนี้ ก็จะรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆกับหัวหน้างานตัวเองบ้างอยู่พอสมควร การงานไม่ค่อย work นะคะ เพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างยิบย่อยกับเราอะ แบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นประเภทแบบ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนาะ ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์กับเขา เขาก็จะไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเราเท่าที่ควรนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือน เดือนพฤษภาคมเนาะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวตุล ให้เก็บให้ดีนะ การเงินจะดีขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าคุณไม่เก็บเงินให้ดี เน้นสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เอาเงินเก่าออกมาใช้นะ เงินเก็บเงินเก่าอะไรเนี่ย ที่จะต้องเก็บไว้เนี่ย มันก็มีเกณฑ์เหมือนกัน บางคนบอกว่าดีดีดีปุ๊บ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเลยทีนี้ เงินเก่าก็เลยต้องเอาออกมาใช้ ถ้าเก็บการเงิน ถ้ารู้จักเก็บ รู้จักใช้ มันก็มีเกณฑ์ที่จะเงินงอกเงย การเงินที่มันแย่ๆที่ติดขัดอยู่ มันก็อาจจะติดขัดน้อยลง ค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าไม่รู้จักเก็บ มีเกณฑ์ค่ะ ที่จะได้เอาเงินเก่าเก็บออกมาใช้นะจ๊ะ ส่วน ใครที่มีคู่มีแฟน ช่วงนี้ก็อาจจะ คุยกันผ่านแชทมากกว่าไม่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนั้น แต่ก็ให้ดูให้ดีนะว่าแฟนเราหรือคนที่เราคุยอยู่อ่ะเขามีคนอื่นคุยด้วยอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ เช็คให้ดี เช็คให้แน่ แล้วก็ชาวตุลบอกเลยมีเกณฑ์นะระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุ หรือมีเกณฑ์ติดโควิดได้นะ อืม ถ้าเราออกไปทำงานเราพบเจอคนอะไรแบบเนี้ย อืม มันมีเกณฑ์นะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังแล้วก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่การทำงานของชาวตุลการติดต่อประสานงานของชาวตุลค่อนข้างจะเหนื่อยยากพอสมควร มันไม่ได้ได้มาง่ายๆอ่ะ มันค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่ มัน เดือนนี้การทำงานเรื่องเกี่ยวกับการงาน การติดต่อประสานงานการเงินของตุลเนี่ย ไม่ค่อยโฟลว์อาจจะเป็นเพราะคุณไม่กระเตื้องด้วยหรือเปล่า ไม่กระเตื้องเองด้วยหรือเปล่า ไอ้ที่เป็น The Empress เนี่ยเหมือนจะสบายแต่เป็นเพราะคุณแบบ ไม่กระเตื้องเอง ไม่พยายาม ไม่หาหนทางใหม่ๆ คือแบบปล่อยให้มันเป็นไปตามสบายๆของคุณแบบนี้หรือเปล่า มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยกระเตื้อง เออ นั่งรอสวยๆอยู่บ้านนะไม่มีทางได้นะ บางคนแบบรอให้พ่อแม่มาปรนเปรอให้อยากเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่ไม่กระเตื้องเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้น่าจะใครทำงาน ที่เป็นงานส่วนตัว น่าจะต้องมีการ ลงลึกไปถึงทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นนะ แล้วก็งานที่มีปัญหาอยู่อะไรแบบเนี้ย มันก็จะค่อยๆกระเตื้องขึ้นอย่ารอแต่คนหยิบยื่นข้อเสนอให้เราต้องวิ่งออกไปหางานเองทำอะไรเองด้วยนะ ส่วนใครที่ทำงานประจำเนี่ย ที่จะโดนใช้งานจากเจ้านายที่แบบมีปัญหาเยอะอะไรแบบเนี้ย ไพ่เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเจ้านายเราอ่ะมีเขาเรียกอะไร ลูกรักลูกชังหรือมีลำเอียงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ทำงานในส่วนหน้าที่ของเราไปให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่ลัคนาราศีตุลก็คือทำงานเฉพาะส่วนของเราไม่ต้องไปยุ่งกับกับ กับของของคนอื่นเขามันก็เป็นเรื่องของเขาเราทำงานในส่วนของเรามันก็เป็นเรื่องของเราแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามาเอง ก็ทำงานกันไปตามเนื้องานสุดท้ายผลออกมาก็คือเขาก็วัดกันที่เนื้องานด้วยนะคะในส่วนหนึ่งส่วนเรื่อง ไพ่ที่เป็นการกระทำการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเบื่อเหนื่อยอยากจะหยุดอยากจะอะไรแบบเนี้ยให้ลดทอนเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดมากเรื่องอะไรออกไปแล้วก็ลุกขึ้นสู้ ทำให้ดีที่สุดในส่วนของก็คือมันก็ล้อกันแหละค่ะก็คือมีหน้าที่อะไรก็ทำให้เต็มความสามารถของเราไปแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นมาแต่ใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องผ่านความเหนื่อยยากพอสมควรนะคะเพราะไพ่ The World มันเป็นอะไรที่เหนื่อยอยู่แล้ว
นะผ่านได้ไหมถามว่าผ่านได้ไหมดูจากหน้าไพ่ผ่านได้ค่ะแต่คุณต้องมีความอดทนและความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะตาชั่งอ่ะพยายามชั่งให้มันตรงๆอย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วมันจะเกิดผลดีกับคุณนะคะน้ำแดงบอกว่าพยายามลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นจุดสวยงาม อะไรที่ไม่ดีก็ละไว้ทุกอย่างอะค่ะทำดีย่อมได้ดีสุดท้ายมันจะเห็นผลในที่สุดนะคะตามไพ่เลยเนาะสำหรับลัคนาราศีตุลก็ให้แง่คิดไว้ในประมาณนี้นะจ๊ะไปทำบุญไหว้พระกรวดน้ำใส่บาตรธรรมดานี่แหละค่ะที่เราเคยทำอยู่นะจ๊ะอ่ะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ในเพจเราด้วยนะจะได้มีทริคดีๆให้ดูกันด้วยนะคะสำหรับทริปทริค ดวงเดือนพฤษภาคมของลัคนาราศีตุลก็จะมีอยู่ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ